ถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป กินแต่ข้าวเจ้าเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกินแต่ข้าวเจ้า หน้าตายังบ่ได้ผ่องใสอยู่มื้อนี้ แต่ทั้งสี่ก็ท้อ ท้อคือกัน แต่ยังไม่ถอย <laughs> ยังบ่ถอย เพิ่นบอกว่า ออนทุกวันนะ ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสัตว์หมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่าง แล้วบัดนี้ ถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป แต่ว่าสิทันเพิ่นบ่มื้อนี้ เนาะ สิทันเพิ่นบ่ ข้าวงามแท้ ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสัตว์หมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่าง แล้วบัดนี้ แต่ทั้งสี่ก็ท้อ ท้อคือกัน แต่ยังไม่ถอย <laughs> ยังบ่ถอย เพิ่นบอกว่า ออนทุกวันนะ ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสัตว์หมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่าง แล้วบัดนี้ ทางใจก็คือการทำบุญเนาะ อยู่ด้วยความเศร้าอยู่ ถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป เรียนรู้ขึ้นเนาะ เรียนรู้มาเรื่อยๆแม่นบ่ ประสบการณ์ชีวิตรู้แล้วล่ะว่า ข้อใดละเมิด ข้อไหนไม่ละเมิดแม่นบ่ เออ คือกันกับเฮาอั่น หน้าตายังไม่สดชื่นเลยวันนี้ อยู่ด้วยความเศร้าค่ะพี่น้อง ที่พึ่งหลังจากที่ไปรับชมคลิปแล้วก็ลงคลิปแม่นบ่ หาคลิปใดมาลงเจอทางตัน เพิ่นบอกว่า อัน ทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะปัง ตื่นขึ้นมาคว้าหาโทรศัพท์เลย ตื่นขึ้นมาคว้าโทรศัพท์เลยพี่น้อง ไปรับชมคลิปเพิ่นจักสองสามคลิปประมาณนี้ล่ะ คันซั้นก็สิเสียสั้นหมดอายุเนาะ ออนทุกวัน อย่าลืมคำว่าออนทุกวัน สะสม เพิ่นว่า ถ้าแต่บ่สำบาย เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข วันนี้อยากมีความสุข ตั้งใจ หลังจากที่ไปรับชมคลิปแล้วก็ลงคลิปแม่นบ่ หาคลิปใดมาลงเจอทางตัน เพิ่นบอกว่า อัน ทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะปัง ก็ได้กำลังใจนำเพิ่น อาจารย์ผู้นั้นได้กำลังใจ เออ ท้อได้เพิ่นว่า เดี๋ยวบอกสู่ฟังอยู่ มีสิ่งดีๆมาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง หรือสิเว้าตอนนี้เลยบ่ เอาเข้าความหมายก็ว่าจะเศร้าแล้วล่ะ <laughs> มีกำลังใจนำเพื่อนอีก นี่เห็นบ่นี่ หยองยง ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสันหมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่างแล้วบัดนี้ มื้อวานนี้ ที่อั่นลงคลิปนอนนอนแช่น้ำนอนแช่น้ำ บัดนี้ ไม่ได้การค่ะ ก็เลยได้ลบคลิปเนาะค่ะเนาะ เอาไปเอามาประสบการณ์ชีวิตก็รู้คือหลังจากที่ไปรับชมคลิปแล้วก็ลงคลิปแม่นบ่หาคลิป ใดมาลงเจอทางตันเพิ่นบอกว่า อัน ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะปัง ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสันหมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่างแล้วบัดนี้นี่ก็ได้กำลังใจนำเพิ่น อาจารย์ผู้นั้นได้กำลังใจ เออ ท้อได้เพิ่นว่า รู้ขึ้นเนาะเรียนรู้มาเรื่อยๆแม่นบ่ประสบการณ์ชีวิตรู้แล้วล่ะว่าข้อใดละเมิดข้อไหนไม่ละเมิดแม่นบ่ เออคือกันกับเฮาอั่นบ่ได้การ ติดสีเหลืองมาเลยติดสีแดงมาเลยละเมิดว่าซั่นว่าว้ายละเมิด มีการละเมิดมื้อวานนี้ ที่อั่นลงคลิปนอนนอนแช่น้ำนอนแช่น้ำ บัดนี้ ไม่ได้การค่ะ ผมหยองยงลุ่งล่างเอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะไปหากองข้าวมาใส่ข้าวก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะที่รับชม ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสันหมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่างแล้วบัดนี้ ถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป ถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป การทำบุญเนาะ การตั้งใจ คำว่าสิไป ทำบุญใส่บาตร ผมหยองยงลุ่งล่างเอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะไปหากองข้าวมาใส่ข้าวก่อนเด้อขอบคุณค่ะที่รับชม ข้าแต่บ่สำบาย เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข วันนี้อยากมีความสุขตั้งใจตื่นขึ้นมาคว้าหาโทรศัพท์เลย ตื่นขึ้นมาคว้าโทรศัพท์เลยพี่น้องไปรับชมคลิปเพิ่นจักสองสามคลิปประมาณนี้ล่ะ คันซั่นก็สิเสียสั้นหมดอายุเนาะ การทำบุญเนาะ การตั้งใจ คำว่าสิไป ทำบุญใส่บาตร ออนทุกวัน อย่าลืมคำว่าออนทุกวัน สะสมเพิ่นว่า วันนี้วันเดียวซั่นว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยพี่น้อง มีกำลังใจขึ้นเยอะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ผู้เพิ่นแนะนำเนาะไปชมเพิ่นมื้อใดสะสม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ก็เลยเลยคือแม่นความเพิ่นเนาะสะสมเพราะว่าเฮาผ่านแล้วเฮาก็สะสมไปเพิ่นว่า ก็เลยได้ลบคลิปเนาะค่ะเนาะ เอาไปเอามาประสบการณ์ชีวิตก็รู้คือหน้าตายังไม่สดชื่นเลยวันนี้ อยู่ด้วยความเศร้าค่ะพี่น้อง ที่พึ่งกินแต่ข้าวเจ้าเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกินแต่ข้าวเจ้า หน้าตายังบ่ได้ผ่องใสอยู่มื้อนี้ แต่ทั้งสี่ก็ท้อ ท้อคือกัน แต่ยังไม่ถอย <laughs> ยังบ่ถอย เพิ่นบอกว่า อ่อนทุกวันนะ วันนี้วันเดียวซั่นว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยพี่น้อง มีกำลังใจขึ้นเยอะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ผู้เพิ่นแนะนำเนาะ ไปชมเพิ่นมื้อใด ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสันหมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่าง แล้วบัดนี้รู้ขึ้นเนาะ เรียนรู้มาเรื่อยๆแม่นบ่ ประสบการณ์ชีวิตรู้แล้วล่ะว่า ข้อใดละเมิด ข้อไหนไม่ละเมิดแม่นบ่ เออ คือกันกับเฮาอั่น ความหมายก็ว่าจะเซาแล้วล่ะ <laughs> มีกำลังใจนำเพื่อนอีก นี่เห็นบ่นี่ หยองยง อีกก็ได้กำลังใจนำเพิ่น อาจารย์ผู้นั้นได้กำลังใจ เออ ท้อได้เพิ่นว่า หลังจากที่ไปรับชมคลิปแล้วก็ลงคลิปแม่นบ่ หาคลิปใดมาลงเจอทางตัน เพิ่นบอกว่า อัน ทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะปัง ไปตอบคอมเมนต์รัวๆปลาเซลสันหมดอายุ ทำสิ่งไหนก็คือ ระมัดระวังทุกอย่าง ระมัดระวังทุกอย่าง แล้วบัดนี้ ความหมายก็ว่าจะเซาแล้วล่ะ <laughs> มีกำลังใจนำเพื่อนอีก นี่เห็นบ่นี่ หยองยง สะสม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ก็เลยเลยคือแม่นความเพิ่นเนาะ สะสมเพราะว่าเฮาผ่านแล้วเฮาก็สะสมไปเพิ่นว่า ความหมายก็ว่าจะเซาแล้วล่ะ <laughs> มีกำลังใจนำเพื่อนอีก นี่เห็นบ่นี่ หยองยง ถ้าแต่บ่สำบาย เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข วันนี้อยากมีความสุข ตั้งใจ การทำบุญเนาะ การตั้งใจ คำว่าสิไป ทำบุญใส่บาตร มื้อวานนี้ ที่อั่นลงคลิปนอน นอนแช่น้ำ นอนแช่น้ำ บัดนี้ ไม่ได้การค่ะ ผมหยองยงลุ่งล่าง เอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปหากองข้าวมาใส่ข้าวก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะที่รับชม ว่าสิตั้งใจไปทำบุญ มาแต่ไกลๆแล้วบ่ทันได้ทำบุญจักเที่ย เดี๋ยวบอกสู่ฟังอีก มีสิ่งดีๆมาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง หรือสิเว้าตอนนี้เลยบ่เอาเข้าถอยออกมาค่ะพี่น้อง ถอยออกมาไปรับชมคลิป เดี๋ยวบอกสู่ฟังอีก มีสิ่งดีๆมาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง หรือสิเว้าตอนนี้เลยบ่เอาเข้า เอาว่าสิทันเพิ่นบ่มื้อนี้ เนาะ สิทันเพิ่นบ่ ข้าวงามแท้ ถ้าแต่บ่สำบาย เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข วันนี้อยากมีความสุข ตั้งใจจิตใจเฮาผ่องใสเฮาก็ได้บุญตั้งแต่เฮาส่ายข้าวพี้ล่ะ ตั้งแต่เฮาคิดว่าเฮาสิไปพี้เลย การทำบุญเนาะ การตั้งใจ